สอบทุกอาการแพ้แก้ไซนัดปวดไมเกรนนอนไม่หลับด้วยตัวเม็ดซอฟเจลจากบาลานยูคอ ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันจมูกข้าวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายปรูข่าวบำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตสมลดความเครียดช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นเห็ดยามาบุชิตะเกะออกฤทธิต้านอนุมูลอิสระและต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆน้ำมันเมล็ดงาคิมอนลดไขมันในเลือดเห็ดชิตะเกะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวน้ำมันงาลดการอักเสบขิงกระตุ้นภูมิคุ้มกันขับเหงือ่อขับลมบรรเทาอาการท้อง อืดท้องเฟ้อถังเช่าเพิ่มความจําป้องกันโรคความจําเสือ่อมเหดหลินจือผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อทําให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละ1เม็ดเท่านั้นซึ่งเป็นส่วนสําคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัสรักษาอาการปวดหัวและไมเกรนกระตุ้นการไหลเวียนของโลงหิตป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจลดคอเลสเตอรอลบำรุงสมองและระบบประสาทผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยรัยรันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมูอาหารเสริมและรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ วันนี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง13ชนิดเลยค่ะทานดูแล,แล้วอาการดีขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยค่ะพิมพ์เริ่มทาน10วันแรกหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงแลยอยากจะลองแนะนําเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลยทานแล้วไซนัสหายนะครับใครอยากหายรีบทานเลยนะครับอันนี้ผมทานแลวเห็นผลจริงถึงอย่างบอก ให้คนที่เป็นไซรัสนะครับพอทานไปได้สักระยะหนึ่งผมขึ่งเลยนะครับอาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยคัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงในอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยตื่นนอนมาตอนเช้าไม่แสบพรงจมูกไม่มีน้ำมูกที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็นตอนนี้ทานหมดไป2กระปุกแล้วนะคะมีคอนเฟิร์มได้เลยค่ะสามอาทิตย คุณจะหายขาดจากโรคเซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอนโปรโมชั่นพิเศษ1กระปุกจากราคา1,290บาทเหลือเพียง990บาทพิเศษเซ็ตสุดคุม้มซื้อ2แถม1ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง